PICO 4 Ultra OS 5.13.0.U Beta ที่กำลังออกมาทดสอบกันอยู่เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีจุดเด่นก็คือตัวจอพานอสามารถที่จะเป็นอิสระต่อกันได้แล้วนะครับ คือโดยปกติแล้วหน้าจอของ PICO 4 Ultra จะเป็นพานอกลมๆนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ แต่พอมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ ก็คือเวอร์ชั่น 5.13.0.U ตัวนี้นะครับ มีการพัฒนาให้สามารถดึงหน้าจอเป็นอิสระต่อกันได้แล้ว คือถ้าหากว่าเรามีการใช้ controller นะครับ ดึงเข้ามาเห็นว่าหน้าจอจะเป็นอิสระกับตัว PanoScreen ปกติของตัว Pico 4 ได้นะครับ สามารถยืดขยายจอได้นะครับ เห็นว่า PanoScreen ก็ยังอยู่นะครับจะเลือกจอไหนก็ได้นะครับ ดึงกลับเข้ามาแล้วถ้าหากว่าอยากจะอยู่ด้านบนก็ดึงขึ้นไปด้านบนได้ แบบนี้ รวมไปถึงสามารถที่จะก็ยังปรับตัวพานอข้างหลังได้นะครับ ปรับยืดจอได้ อิสระดีครับทำให้เราสามารถดูภาพได้ใกล้ชิดมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ปรับแต่งได้ตามต้องการเลย แล้วที่สำคัญจุดเด่นของ PICO 4 Ultra ก็คือสามารถรองรับหน้าจอได้เยอะมากๆ ณ ตอนนี้ที่เคยทำก็คือเป็น 20 หน้าจอนะครับ ไม่ได้ถูกจำกัดนะครับ ขึ้นกับตัวการใช้งานของเราเลยครับว่าถ้ายังใช้งานได้อยู่ก็เปิดหน้าจอใหม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รวมไปถึงถัดมาฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสามารถเลือกการควบคุมตัว controller ได้ง่ายขึ้นนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราต้องเข้าตัวการตอบโต้ตรงนี้ แล้วก็มีการมาเลือก controller นะครับ ตอนนี้เราสามารถจะใช้ตัวปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ กดพร้อมกันนะครับ พอกดพร้อมกันจะมีเมนูปรากฏขึ้นมานะครับลองกดดูนะครับปึ๊บพอกดพร้อมกันเห็นไหมครับเขาจะมีให้เราเลือกได้ว่าจะเลือกแบบสลับ หรือจะเลือก controller เฉยๆ หรือจะใช้มืออย่างเดียวก็ได้นะครับ ถัดไปครับก็คือเรื่องของเราสามารถที่จะปรับแต่ง refresh rate ของแต่ละแอปได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการปรับแต่งนี้ก็ต้องมีความเข้าใจนิดนึงนะครับ ว่าถ้าปรับสูงเกินไปแล้วก็เล่นกราฟิกสูงๆ มันอาจจะทำให้เครื่องร้อนได้ เพราะนั้นต้องรับทราบเอาไว้ด้วยว่ามีความเสี่ยงนะครับ อย่างตัวหนึ่งที่เห็นชัดๆ ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง refresh rate นะครับโดยปกติเขาก็จะเป็นค่ามาตรฐานอยู่ สามารถปรับแต่งได้หลายตัวครับ เรามาลองดูตัวนี้กันนะครับ ตัวที่กำลังปรับอยู่ก็ 4X VR ตัวนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติค่ามาตรฐานจะ refresh rate จะอยู่ที่ 72 Hz นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปปรับแต่งเฉพาะตัวแอปตัวนี้ดู โอเค เลือกไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นภาษาจีนอยู่ เลือกไปที่ 90 แล้วก็บันทึก แล้วก็กลับเข้าไปที่แอปอีกครั้งหนึ่ง Refresh rate เป็น 90 Hz แล้วนะครับ นี่แหละครับ เราสามารถจะปรับแต่งแยกต่างหากในแต่ละแอปได้ ถัดไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าเราสามารถจะตั้งเวลาการ ปิดหน้าจอได้แล้วนะครับ จะเลือก 10 วินาที 30 วิ 1 นาที 5 นาที หรือไม่ปิดเลยก็ได้นะครับ แต่แน่นอนนะครับ ก็ จะสามารถทำให้ตัวแบตเตอรี่ถูกใช้งานแบบ ไม่ปิดเลยนะครับ เครื่องอาจจะร้อนเพราะนั้นไม่ดีนะครับ เราก็ปรับให้มีการปิดอัตโนมัติไว้ด้วยจะดีกว่า นะครับ ฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งก็คือ การถ่ายภาพ 2D แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพแบบ Spatial ได้ นะครับ คือโดยปกติเราสามารถถ่ายรูปที่เป็น Spatial อยู่ได้อยู่แล้วนะครับ เราลองมาดูพอถ่ายเสร็จปุ๊บก็จะเห็นภาพเด้งออกมานะครับแบบนี้ แต่ในกรณีที่ว่าเรามีภาพที่เป็น 2D ธรรมดา แล้วเราอยากจะให้เป็น Spatial เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับ เขาจะมี ไอคอนเล็กๆ ให้เรากดเปลี่ยนแปลงรูปภาพได้ เมื่อเรากดก็จะมีการแปลงภาพเป็น ตัว Spatial ขึ้นมาให้เราเห็นเลย เห็นไหมครับ ภาพจะเด้งขึ้นมา สวยงามครับ ลองใช้งานกันดูนะครับ นี่เป็นบางส่วนที่มีการอัปเดตมาในเวอร์ชันนี้ นะครับ รอติดตามตัวจริงที่จะออกมาต่อไปนะครับ